สมุนิม อ่าเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้จะเข้าอยุธยา นะครับเดี๋ยวไปหาบอสกัน เดี๋ยวหาพ่อหาแม่นะครับ พ่อแม่มามาเยี่ยมใช่ไหม บินมาถึงเมืองไทยแล้วนะครับ
เราไม่ได้ไปมาเอง
เออเราไม่ได้ไป นะครับแต่พ่อแม่เรามาเองนะครับเดี๋ยวไปดูบอสกันนะครับเขาจะเป็น อาการยังไงจะดีใจไหมหรือจะเป็นยังไงนะครับไปดูกัน นะครับ มาถึงแล้วนะครับโอ้โห อยู่แถว โรงแรมห้าดาวบ้านนอกเข้ากรุงครับแถวโรงเรียนหอวังนี่แหละ หอวังเออ ดีดี มาอยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวหาพื้นที่จอดรถก่อนเนาะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
เออแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยว เออเดี๋ยวไปดู น้องแอมตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม รู้ไหมว่าไปไหน ไป ตรงไหน อ่ะ เนี่ยนะครับ ดู โอ้โหบ้านนอกเข้ากรุง ไม่รู้จริงๆนะครับ เดี๋ยวโทรหา สงสัยแบบมา มาทัวร์เนาะ ดีใจมากครับ happy เลย นี่ นี่ก็น่าจะเป็นห้องพักนะครับสังเงิม บรรยากาศดีมากเลย เฮ้อ รองเท้า ปิดตู้หรือเปล่าไม่รู้
เอาปิดสิ
เราจะปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
아, no, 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 신발 신.
<laughs> เอาต้นไม้ให้หนุ่มเกษตรนะครับเนี่ยสันตังนิม
사장, 사장님, 사, 농장 없어, 사장님 아웃,
เออ
사장님 아웃, 커팅, 아, 농장.
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเท่าแก่เขาจะเอาอะไรเลยลองลองแกะดิดูลองแกะ ดิ
이, 이, 이거, 이거, 음,
อันนี้ขนม
어, 어, 아, 코리아 사, 사장님 친구 농장,
อืม
아,
오,
어, strawberry,
strawberry.
สมบัติ
딸기, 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 원, 백 퍼센트.
잼, 잼. 네.
ครับ
응.
응.
<laughs> น้องแมวจินนี่อ๋ออันนี้มาเบิ้ล
마블, 마블.
มาเบิ้ล
뭐, 어,
มาเบิ้ล
힘,
สังนิ่มไทยไทยแลนด์ออฟโซ
응?
มาเบิ้ล
힘멜몰스, 힘멜몰스.
มินมินมินมาเบิ้ลไทยแลนด์ออฟโซพิซซ่าจิกึม
열어봐봐.
아, 이게,
해봐. 이거
이게, 이게, 이게 마블인지 아니면
มาเบิ้ลไทยแลนด์ออฟโซโย
타일랜드?
นี่
이게,
지금 장님 진짜요. 아, 민, 민, 민 가 어,
ตอนนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี
없어. 어? หาเที่ยวแล้ว
돈, 돈 가지고 가지. 응, 그래서,
ไป
그렇죠.
ทางนี้ นี่นะ ครับ
아, 클리닝하고 눌러주세요.
เที่ยวกัน โรงแรมสะอาด วันนี้ก็จะเป็นจตุจักรนะครับผม เดี๋ยวเนี่ย จะพาเดินจตุจักรมาดูข้าวของครับ ด้านหน้า ของเยอะมาก ท่านไหนยังไม่เคยมาจตุจักรนะครับมาเที่ยวได้เลยนะ เนี่ยแกจะเอาไปตกแต่งที่สวน ต้นไม้สวยๆ
삼천 원, 삼천, 삼천 원. 삼천 원인데 우리가 여기 사는 게 아니라 이거는
อันนี้ก็ชิ้นละสี่สิบห้าบาทนะ
아, 알아보고 이런 데서
อืมสวยๆเอาให้เอาให้อะไรนะไอ้
천구백 원, 삼천 원이에요.
โปรเจกต์นิมนะ ต้นแต่งเนาะแต่งสวยๆนะเออแต่งต้นไม้
I would like one container per container. Uh, you, uh, your product is a small, small, yeah, partial, partial. Yeah. So, yeah, may I have your name card or your address and information?
อืมจะได้ประมาณนี้ นะครับ ไปตกแต่งที่สวน
자기는 이, 이 직접 만나는 거예요.
เดี๋ยวนะครับ คนเยอะมากนะครับ วันเสาร์นะครับ ผมวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ผมคนจะเยอะมาก ไปไปดูกัน ต่างชาติเยอะมากนะครับ ผม เต็มไปหมดเลยนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นะ แต่พ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะครับ ผมต้องเน้นภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษเป็น <laughs> ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ <laughs> สมมตินี่มัน แค่ไหน โอ้ย ของเยอะมาก โอ้โห จะชวนกินอย่างเดียวเลย อืมอันนี้มะพร้าว อืม นี่หอม มะพร้าวน้ำหอม อืม มาโซนของกินนะครับ ผมเพียบเลย อ่า เถ้าแก่ก็ชอบกินเอ่อพวกทุเรียนพวกอะไรเนาะของแปลกๆต่างชาติไม่ค่อยกินนะครับ ผม เนี่ย อันนี้น่าจะหอมน่าจะอร่อยเนาะมะพร้าวมะพร้าวเอ่อ ทรงเครื่อง แกชอบกิน มะพร้าวทรงเครื่องนะ อืม เอาไว้คุณพ่อนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนพ่อคนหนึ่งนะครับ ผมที่หนุ่มเกษตรมีวันนี้ก็ เจ้าจังนิมนะครับ เหมือนพ่อคนหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนแม่คนหนึ่งนะครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ดีใจมากครับที่ เถ้าแก่มาเที่ยวหานะครับผมก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับ ครับผม ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเออ